ครับจ่าเอ็มมาแล้ว
เราต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ช่องมนโอม
สวัสดีช่องมนโอมแล้วก็แอดชิดปากแปรนะครับ
เออนั่นแหละ
ตอนนี้ก็
มาอย่างนี่
ได้เวลาแล้วครับ
สิมา ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาสมมาภาควรแล้ว
สมมาพาควรนะ
ที่แรกว่าสิกลับแตะเช้าแล้วลุงชวนมาก็เลย
อืม
มาเป็นหมู่ลุง
แม่นหมู่เพิ่น
จักหน่อยเพิ่นว่ามามา
บ่บ่นอนบ่นอนหน้าน้ำติมื้อแลง
โอ้เสียดายเสียดายอยู่
โอ้
ไว้ไว้งวดนะ
ถ้าแม่นข่อยมาเมื่อวานนี่ข่อยสิแอวให้เพิ่นนอนแต่เมื่อวานนี่เด้
คนเจ้าอยากเมื่อหลายวัน
เออเขาเจ้าอยากเมื่อหลายคน
ปาดจะไทยเลยเพิ่นไทยเนี่ย
โอ้ยแต่น้ำพูนไล่มาแต่พุ่นเออ
บ่ เอาให้แล้วเลยบ่นี่
ฮะ
เขาเอิ้นไถกบบ่นี่
แม่นไถกบไถไอ้ให้มันเป็นปุ๋ยซื้อมันสิไถคือยังรู้ว่าได้ยินว่ารถเกี่ยวข้าวสิเข้ามาเขาซั่นว่าบ่เห็นเข้ามาเทื่อ
อืม แม่นเห็นผู้ผู้บอกอยู่ว่ารถเกี่ยวที่เขาแต่หมู่บ้านเหรอเนี่ย
อืม อืมมื้อนี้ก็ทันได้เข้าอยู่
เดี๋ยวเรามาดูลุงไถกบนะหน้าดินนะครับปูอยู่ในรถเนี่ยสิไปส่งเราอยู่บ้าน
อ๋อติ
แม่นเอามาแล้ว
ปูมานำ
ของอ๋อยามใดเนี่ย
มาฮอดวังเกือบเที่ยงนี่แหละมาฮอดก็กินข้าวเที่ยงเลย
อืมว่า อืม
สันเพลเลยมาฮอดสันเพลเลยเออ
ถึงก็ชันเพลเลย พอนู่นนี่แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เงาะปลา
เออ
คนปลานะครับ
พุ่นนะครับเพิ่นก็ไถนาอยู่พุ่นล่ะ
โอ้เบิดน้ำมันจากถังแล้วเนี่ยมื้อนี้
หัวแต่เบิดถังเดียว
ว่า
อืม
ดูนะครับหนึ่งคนนะครับโอ้หนักอยู่ด้วยเนาะเนี่ยฟังเสียงรถ
ลงลึกลงลึก
บ่
กบต่อเฟี้ยงอะนะถ้าลงตื้นๆมันก็มันก็บ่กบต่อเฟี้ยง
กดปานลง
เออแล้วทั้งดินแห้งพร้อมล่ะ
โอ้ยินไงงอง
จากอันนี้ดีขึ้นอยู่เด้
อะไรก็
ตั้งแต่ไปเที่ยวช็อตนั้นดีขึ้นนะช่วงนั้นตอนนั้นสามสิบมันบ่ที่เขาเบิ่งอะติดลบสามสิบการเข้าถึงตอนนี้เหลือติดลบเก้า
ของแอดอะอาทิตย์
เออ
ของผมสี่สิบ
เอออันนี้ตอนนี้เหลือแค่ลบเก้า
โอ้ของไอ้ที่เขียวแปดสิบอะ
เออ
โคตรโหด
อันนั้นอันนั้นเขาเจ้าเขาเจ้ากำลังดันกำลังดัน
ดันมาก
เออ
สุดยอดมันค่อยๆลดลงแล้วนะ
เออเดี๋ยวค่อยๆลดลง
อืมนี่นะครับเป็นการแจ้งเตือนคุยกันแจ้งเตือน
ของผมของผม ของผมก็เหลือลบเก้าตอนนี้
บ่โอ้เจ๋วเจ๋ว
เออ จากสามสิบกว่าเหลือลบเก้า
ผมเบิ่งว่านี่สี่สิบสี่
มันเฮ็ด <laughs>
แต่ว่ากันห้องกันลงคือเก่า
ลงคือเก่าลงคือเก่าบ่สนแต่ว่ามันก็มันก็ได้อยู่นะ
บ่สน แม่น
อืม คือบ่ฮ้องใส่เลา
เพิ่นไปเอาอยู่ไสอันเครื่องสูบ
ฮะ อยู่ในบ้านพู้น
อืม
บ้าน
ลุงเสือ
ลุงเสือ
โอ้บ่ได้อยู่เลยพลาดเลยว่ะ
สิเอาปลาไปปล่อย
ที่แรกวางแผนกันเพิ่นว่าไปกินชาบูเด้อ
เออ
เปลี่ยนแผนแล้วล่ะมั้งสูบปลา ว่าจะไปกินชาบูพังโคนข้างในล่ะ
ก็บ่รู้คือกัน เออ ก็ว่าสิไปกิน
บ่
พังโคนนะ
อืม
ก็ได้ยินหั้นล่ะแต่
แผนเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
เปลี่ยนได้ตลอดเวลาเดี๋ยวค่ำมาเดี๋ยวก็สิเปลี่ยนอีก
อืม กลับมาเดี๋ยวคุยกับทีมงานเกี่ยวข้าวสิว่างได้อยู่
อืม
ตอนนี้ติดต้นไม้นะครับต้องใช้
คือมันก็บ่แน่นะ เพราะว่าก็มีคนมานำเพิ่นหลายก็ชวนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็อยากใจเพิ่นก็อยากนอนอยู่หั้นล่ะ
งาน
เออ เพิ่นก็ว่ามีคนมาหลายแล้วเขาเจ้าสิเมือจั่งใดดอกน้อบัดนี้น้อนะ ก็มานำหลายคนเนาะ ถ้าแบบว่าคนพร้อมที่จะมา
พร้อมที่สิอยู่ติ
เออ พร้อมที่จะอยู่มันก็ได้อยู่หั้นแหล้ว มันหลุดเด้อถ่ายใหม่บัดนี้ เดี๋ยวก็ต่อเอา
ก็ก็
คราวหนึ่งมาแต่พู้นล่ะมาแต่ไปเที่ยวพู้นล่ะ
อืม
มาแต่ไปเที่ยวแล้วก็ไปคุยธุระ
แวะไปส่งลูกสาว
เออ
แล้วก็
มาแต่ไปเที่ยวแล้วก็ไปคุยธุระ
เข้าบ้าน สร้างพระบ่
สิ เออ สร้างภาพไปสร้างภาพ
บ่สร้างพระบ่เห็นโพสต์ไว้สร้างพระพุทธรูปบ่หรือหยัง
สร้างแล้วแล้ว
บ่
เออ อันนี้นี่เด้สิ
วัดป่าแสงทองเนี่ย
สร้างแบรนด์ เออเฮ็ดแล้วเด้ไปแล้วเด้
เอาคือไว้แท้
โอ้ยเราก็ก็เอาไป
สมทบ
บ่เราสร้างแล้วแล้วไง
อืม
ของผมอันของพระอันนั้นเด้พระพระแก้วอ่าพระแก้วมรกตนั่นเด้อยู่ในกฐินนั่นเด้โอ้ยจั่งซั้นล่ะอยู่ใกล้ๆก็บ่ไปหืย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 
อืม โอ้อยากไปใจสิขาด
<laughs> เขาเจ้าไปกันตั้งว่าหลาย ลุงไปค้างพร้อมนะมื้อนั้น
แม่นโอ้เสียดายเสียดาย
อืม อืมก็ขี่ขี่ไปยามมื้อแลงก็บ่ไปดักกัน
เบิ่งอยู่ ลุงฮอดสี่ทุ่มอ่าเบิ่งเบิ่งเหตุการณ์อยู่
เออ ไปแล้วคนก็ท่า
กำนันบ้านกำนัน
อืม
เสียดายโอ้งานหลาย อยากไปกลับมายังเช้ายันเมื่อย
บ่ของผมสร้างพระพุทธรูปนะ ผมไปเอาอยู่นำร้านเขาเจ้ามาเอาไปเอาไปถวายอยู่วัด
อืม สำเร็จบ่
เออสำเร็จน่ะนะเราเอาไปไว้ถวายเออ
ยกมาเลย
ไปก็เอาไว้อยู่เอาไปเป็นพระอ่าไว้ศาลาล่ะเอาไว้คนอ่าพอดีเจ้าคณะอำเภอเพิ่นมา เพิ่นก็
อืมทำทำพิธีแล้วมาเนี่ย
เบิกเนตรให้พร้อม
อ๋อ
เพิ่นทำพิธีเบิกเนตรให้พร้อม
อืม
อืม
แล้วมีโอกาสพาไปนะเด้อ
ได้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 
ไป กราบกราบไหว้พระนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านแอดชิดนะครับ
อืม ครับ ก็อันนั้นแหละตอนนี้สิเดี๋ยวอันอีกจักหน่อยเปิดตัวผลิตภัณฑ์ แบรนด์ของเจ้าของเด้อฝากฝากขายหน่อยเด้อ
อุบอุบไว้ก่อนมาเนี่ย
<laughs> ฮะ
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนบ่บอกว่าเป็นอิหยัง
ได้เลือกไหมได้เลือก
เดี๋ยววันพุธนี่เนี่ยว่าสิชวนลุงเข้าไปเบิ่งโรงงานนำอยู่
อืม
ก็อยากอยากชวนเพิ่นเข้าไปเบิ่งโรงงานนำ
นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ของ
เออ
ในเครือปากแปร
แม่น
เอาซื้อนี่เล่นมา
<laughs> อ่าบ่แม่นครับ
เอาไปก่อนเอาไปก่อนอย่าเฝ้าถามก่อนอย่าเฝ้าถามเดี๋ยวมันสิหลุดอยู่ในไลฟ์สดดอก
เอาไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าอยู่ในขั้น อยู่ในขั้นตอนอยู่ในขั้นตอน
ถ้าไปจอบฟังในไลฟ์สดดอกแล้วสิหลุดเลยดอก
<laughs> อยู่ในขั้นตอนอยู่ในขั้นตอนการแบบว่าประสานงานอยู่เดี๋ยวเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยว่าสินัดโรงงานไว้สิเข้าไปเบิ่งโรงงาน
นี่ อยู่แถวไหนบอกไปเดี๋ยวมัน
อยู่แถวบางเลนครับ
อ๋อ โอ้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วให้หนึ่ง ก็เอิ้นแล้วทำไมนี่
ลุงครับ
เออ อ่ะ
เป็นไรลุง
ยัง
การบ่
ขี้เมา
ติดฝานนะครับฝานหกฝานเจ็ด
อ๋อผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ
ของเพื่อนวะ
เออ
เปล่าจ้ะ
ผู้ใดโทรมาเนาะ
เช็ครถก่อน ลุงครับ
ที่เมื่อได้เนี่ย
เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวแล้วบ่
กิน กินส้มตำครับเมื่อวานซื้อส้มตำมาสู่กิน
เออ อ๋อไปเกี่ยวข้าวเขาบ่
แมนครับ พาเขาเจ้าไปด้วย <laughs> ตอนลุงเอารถเอายางไปปา
ได้เยอะไหม
ไปหมดนั่น <laughs> โอ้ได้
เกี่ยวได้เยอะป่ะ
สองให้สามให้เหรอ
แล้วบ่มันนี่
ว่าหนาแล้วแต่ว่าก็สิเหลือหน่อย
ไม่หรอกมันยังกว้างอยู่
ครับมันเหลือสี่ไร่อ่ะ
กี่คนน่ะเกี่ยว
ป้างานสีอะไรเกี่ยวบนมือกับบ่พากันแล้วบัดนี้
สิบสิบกว่าคนครับที่มีเกี่ยวนะ
นานาย่าที่เนี่ยถ้า มีคนมาสักยี่สิบคนเนี่ยสิบไร่อ่ะหมด
วันเดียวอืมมันสิบ่เลี้ยวอยู่บ่เนี่ยผมอ่านบ่ออกไหมเพราะว่ามันเร็วอยู่ในยามเขาไปปืดปืดปืดอย่างเงี้ย
นั่นเลย อืม อืม มีแต่มืออาชีพ
มีใครมาบ้างอ่ะ
อะไรนะ
มีใครมาบ้าง
อยู่นู่นนะครับ
อืม
หมดนะครับ มีมาเสริมก็กัปตันกับโกโก้ไลท์ครับ
เกี่ยวป่ะ
เกี่ยวอยู่ พี่ชัย พี่แอน แม่ออฟ หลายคนอยู่หลายคนอยู่ เกี่ยวซื้อไปเมื่อเช้าก็หมดไม่พอ
แปดอันซื้อมาแปดอัน
ครับ
เกี่ยวสิบกว่าคนน่ะบ่
แมนบ่พอ
อ๋อครับผม
คนหลายก็เกี่ยว
ถึงเมื่อบ้านแล้ว
กลับแล้วครับอาทิตย์หน้าพ่อกันไหม
เดินทางเดินทางปลอดภัยเลยครับเด้อ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมแล้วอาทิตย์หน้าพ้อกันไหม
เราจบ จบภารกิจอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวมาจะเสาร์อาทิตย์นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอออาทิตย์หน้าพ้อกันไหม
อ่ะลุงเดี๋ยวกลับก่อนครับเดี๋ยวไปส่งครูทอง
ครับครับ
ครับผมสวัสดีอืม
ครูทองรออยู่ในรถ
โอเคครับ
แกจะไปลงบัตร
แล้วไอ้ ไปข้างนอกยังไม่มาบอก
ยัง <laughs> โครงการเอาปลาไปปล่อย
น้ำมันมาอยู่บดเลยนี่
โอ้
อ๋อ
โอเค
โอ้ยี่สิบลิตรเนี่ยครับเบิดมือได้มือ